คักแน่ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆแล้วนัวนำเต้าหู้จ้า ซิมน้ำก่อน มีเต้าหู้เฮ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืมแซ่บคัก อืมสวัสดีค่ะพี่น้องมาอีกแล้วค่ะมาตลาดลาวอีกแล้วมาหาแนวไปอยู่มากินอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยากกินขนมจีนนะคะมามาซื้อ ปลาดุกไปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนะคะแต่กลับมาพ้อเมืองพี่น้องโอ้ยมึงไง อันนี้ไข่มดแดงจ้ามึงไงพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอ่าขนมจีนน้ำปลาร้าปลาดุกนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ อ่า เฮ็ดข้าวกับบรรยากาศฝนตกแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ผักของเฮาก็สิมีหลายอย่างนะคะมีผักชะอมผักขานะคะพี่น้องมีถั่วนะคะแล้วก็อ่า ถั่วงอกนะคะพี่น้องเฮาก็สิ วางลงไปเลยนะคะ ใส่ถั่วลงไปเลยจ้า แล้วก็ ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะพี่น้องถั่วงอกเฮาวางไว้ข้างๆนะคะพี่น้องพอจะได้เห็นเนาะ อ่ะ มันไงค่ะพี่น้องค่ะ จังได๋ค่อยกินหมดเอาผักขาวางไว้ข้างๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะมาแซ่บๆนัวๆนำเต้าหู้เด้อเพิ่งเฮ็ดแล้วนะคะพี่น้องเต็มจานอาญะเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> คักแน่ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนัวๆนำเต้าหู้จ้า โอ้โห ซิมน้ำก่อน มีเต้าหู้เฮ็ดเผ็ดเผ็ดพี่น้อง อืมแซ่บคัก อืม ปลาดุกเน้นๆเสียงดังแน่นิดนึงนะคะ เสียงแทรกแน่นิดนึง อืมแซ่บคัก อืม อืมผักขาเนี่ย มาเด้อค่ะพี่น้อง มีทางใดฝนตกแหน่บ่น้อค่ะ ทางกรุงเทพบ้านตะหัวฝนตกพี่น้อง เทหึมลงมาแดดๆ อืม ปลาดุกตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อืม อยากใส่มือหยุมนะพี่น้อง <laughs> มันค่อยแซ่บ แล้วกับเนื้อปลาลงไป อื้อหือ ลงค่ะพี่น้องเอ้ย เผ็ด แสงก็สะท้อนแบบเงาเข้ามาข้างในนะคะพี่น้อง อืม ก้างปลาดุกนะคะพี่น้อง อืม โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืมเงียบปากเหือห้าม โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะได้กินคำใหญ่ตาสวดเนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บพี่น้อง <laughs> ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นหัวเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้พอส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ